ดังปะ
ดัง
ดังแล้ว
สวัสดีครับปุ๊บ
เดี๋ยวปะ
โอเค โอเค สวัสดีครับพบกับผมนะครับ กัปตัน Channel นะครับ
ครับผมสวัสดีครับอย่างนั้นเชียวเหรอ
และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Point Blank นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนสองคนนะครับ คนที่หนึ่งก็คือTG
แห้ง
Gaming TV นะครับ หรือว่าไทม์นั่นเองไทม์คุงครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็กันนะครับ กันไม่พูดอ่ะ ไม่เป็นไรไทม์กดเลย
ทำไมกู ทำไมไม่ติดวะไปเลย
ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อสับไว
โอ้ยทำไมกูไม่ติด
ติดเขาได้ยิน
เฮ้ยมึงกดดิไอเวน เฮ้ยมึงกดไอ้ ไฟพังแล้วไอ้เวน
อืม
แรม เย้
ไทม์
ว่า
เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรดิ
มึงทำไว้นี่แล้วไม่ใช่เหรอมึงทำปกแล้วมึงจะเปลี่ยนที่ไหม ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่หมายถึงชื่อใน PB
อ๋อ กูลองไมค์กูได้ไม่ได้วะ ไมค์กูไม่ดัง
มาเป็นกัปตัน Channel แล้วกันโอเคปะ ได้ปะ มาไทม์เอายัง กันกดเลย ไทม์กดเลย
เสียงเป็นปะ
ได้ยินได้ยิน
โอเคครับสวัสดีครับยังไม่มาเลย <coughs> มาหนึ่งสองสวัสดีด้วยพบกับผมนะ TG.Gaming นะวันนี้จะมาพบกับเกม Point Blank นะวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะชื่อว่า กัปตันนะผมหรือว่า channel ของคุณกัปตันชื่อว่า อ้าว
กัปตัน Channel ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญคนนะ ชื่อ ไอ้กันนะมันไม่มี channel มันใช้ channel เดียวกับผมเลย ก็เลยโกม โอ้ please ถ้ากูอ่านแล้วแม่งเสียงไม่ได้ยินนะเว้ยกูจะลบไอ้นี่แหละ ลบมันนี้ออกแล้วใช่ไหม
วันนี้เราก็จะมาโชว์กากนะครับ
อัดคนเดียว
โชว์กาก
การทุกคนยังไง ลองปืนก่อนนี้กันลองปืนก่อน
ลองไลฟ์เขาไม่มีซับไว้ <laughs> เปิดใช้มาโคแม่ง
ลองปืน
<laughs> เราเล่น
เอาใจเย็น อุ้ย ขอดูไก่กันดิไอ้กันเล่นซองเก่งเดี๋ยวค่ะ มันยิงใครวะ
เปล่า
ยิงใครเฮ้ย
เออ
ยิงตั้งหลายนัดเจียว
สำหรับคนที่ไม่มีซองนะครับ ถ้าแบบไม่มีสับไวครับ แนะนำครับ ยิงไปกด Q นับ1 2 3แล้วก็ยิงต่อครับ
เป็นมาโคครับ
เฮ้ย
คนมาโคครับ
ยิงไป1 2 3ยิงต่อครับ
ระวังไอ้กัน
นี่ครับ พอจะได้
เดี๋ยวเราแล้ว
เปิดเมาส์ยัง
หาไอ้กันไม่เจอวางเลย วางเลย
วางอะไรอ่ะ
ไอ้กันมันยังหาวิธีเปิดมาโคไม่เป็นเลย
มันมีปะ
ก็ผมไม่รู้อ่ะไม่มีใครบอกเลย
เองใช้รุ่น อะไรอ่ะ
Bomb has been planted.
ไม่รู้อ่ะ
พี่มาก return return
เอ้ยจับไม่ทันว่ะ เนี่ยเล่นไม่เป็น
เย้
เล่นลูกซองไม่ค่อยเป็น
ไทม์
นี่เล่นไม่เป็น นะ
มา
อะไรเพื่อน
เดี๋ยวสอนยิงกันใหม่นะครับ นี่ครับ
KM
เฮ้ยแลกการแลกปืนกัน
800อ่ะ KM 800ว่ะ ใครมาวะ
ปืนสวยดีชอบ
เนี่ยครับยิงไปหนึ่งนัด
กดคิว
เอ้ยระวังนะเว้ย
ไม่ใช่ นี่ครับ ยิงไปหนึ่งนัด
ไม่เคยหวั่น
คิวคิวธรรมดาครับ
เนี่ยมึงจะเล่นหรืออย่าเล่นดิ
แบบนะครับ ยิงไปหนึ่งนัดคิวคิวแล้วก็1 2 3 แล้วก็ยิงคิวคิว
มันอยู่ไหนมึงบอกกูก่อนมันอยู่ไหน
คิวคิว1
ใคร
2 3 1 2 3 1 3 1
มันอยู่ไหนไอ้เพื่อนข้างมึงอะ
นู่นอยู่ที่ฐานเอง
3 1 2 3 อุ้ยอุ้ยแช่
มึงหยุดกดตัวเอง
เฮ้ยขอโทษ
ยิงกูทำไม
ตกใจ
เฮ้ยโหจัดโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาโคมาโค
ได้
แย่งเลยดิ
เดี๋ยวกูเล่นมาโค้งกันแหละ
ไม่ทันแล้ว
ไม่รู้หรอกเล่นยังไงมาโค
มึงเปิดไม่เป็นมึงโม้ เปิดไม่เป็นมึงเงียบปากไป
เปิดไม่เป็น เดี๋ยวเล่นให้ดูมาโค
กูรู้มึงมีเว้ยกันแต่มึงเปิดไม่เป็นเลย
เดี๋ยวกูเปิดเป็นให้ดูไม่เคยเจอ
ทะเลาะกันแล้ว ก็ใครอยากเล่นพีบีก็
ไม่เคย
add Garena มาได้นะครับ เดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างลิงก์คลิปชั่นนะครับ
เหมือนกันเลยผมขี้เกียจพูดนะ ไม่ค่อยพูด
ก็มาร่วมกันเป็นพิธีกรก็ได้นะครับ
เนี่ยเมาส์ไวที่ไหวกูปรับสูงสุดอะ
ถามว่าทำไม
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตุ้ม เหมือนโปร
jackhammer เปล่า
กูว่าไม่ใช่
แล้วขอวางก่อน
อู้
Bomb has been planted.
ไอ้ว่าเจ๋งเจอพี่ได้นะ
เท่านี้ก็หายใจเต็มปอดได้
โอ้ลูกซองกูดีจังเลยอะดูแล้วอะ
เฮ้ยขอว่าเล่นมีดกับไอ้กันดีไหมถาม
เฮ้ย
เฮ้ยถามเล่นมีดกับไอ้กันก็พอแล้ว
มีกูมี M7 แหม่ เนี่ยแล้วก็มาเกรียนกู
อ้าวก็มีแกเหลาเลยล่ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะไปดูใน YouTube ว่าเมาส์มากูใช้ไงแล้วกูใช้ไปมึงจะมาไล่ฆ่ามึงให้หมดเลย
เออมึงปรับเป็นเบอร์ยี่ห้อเมาส์มึงรู้ยังเหรอว่าอะไร
ไอ้สัตว์นี่ไง KM
มึงอ่านได้แค่ตัวเอ็มใช่ไหมเนี่ย
KM 800อ่ะ
เฮ้ยไอ้ทามช่วยป่าด้วย SL ด้วย
AS 800ของอะไร
สัตว์เอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
จะมาเล่นกับพี่อะเนาะแต่จะไปติดเต๋
จะขอใช้เนี่ย GT
แป๊บกันตาย
เดี๋ยวกูจะพิมพ์มันดูวิธีการใช้เมาส์มาโครเกม Point Blank
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์จะได้จบไวๆมันจะได้ไปมือเปิดเมาส์มาคุม
ไอการแนะนำนะมาโครอ่ะให้ซื้อเป็นเมาส์ดีกว่า
อ้าวนี่มันศพ
ถ้าเป็นแบบโปรแกรมมาโดนแบนแน่
ก็เนี่ยก็เป็นเมาส์เนี่ยกูก็ใช้เมาส์
มันใช้มามันต้องตั้งโปรแกรมนะเว้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยกลับมา กลับมา คือฝั่งนู้นฝั่งนู้นมา ลองโดดโดดหัว
หัวเอ้ยหัว ไม่เดินดิ
นู่นนู่นบนหัว
เนี่ย
เฮ้ยอุตส่าห์ไปเก็บซองเงินเขามาไอ้สัตว์
ครับ
แล้วเงินได้แล้วลูก
ครับได้
ครับผมครับ
ก็คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับ ต้องไปนอนครับ
ครับผม ก็พรุ่งนี้เรียนนะครับผมไม่ต้องแปลกใจ
นะ เป็น เวลาที่พระสมควรบิณฑบาตแล้ว
เฮ้ยระวังเฮ้ย
เอ้ยระเบิดใครวะ
ไอ้ทามไปทำไม
อ้าว
ลงมาเร็ว
โอ้โหกำลังใส่ลูกกระสุนอุตส่าห์ไม่ยิงนะเว้ยกันได้
กูไม่ได้ควงอ่ะมึงยิงมันยิงตัวแล้ว
ตับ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 ไม่ออกยิงไม่ออกครับลูกบด
เอื้อ
เอื้อแห้ง
เฝ้าพระอินทร์แป๊บ
ใช้ไม่เป็นอ่ะ ควงเมื่อก่อนโหควงอย่างเทพ
มึงก็โม้ไปมึงไม่เล่นมาหลายปีแล้วได้ข่าวมา
ไม่เอารู้ได้ไงเล่นตั้งแต่ป.5 แล้วเล่นแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น
มึง ฮัลโหลอย่าหลอกกูมึงบอกว่ามึงไม่ได้เล่นตั้งแต่ป.3
ตั้งแต่เดี๋ยวก่อนตั้งแต่ ช่วงที่ไม่ตั้งแต่ช่วงที่มีแก๊สมาไม่ได้เล่นเลย
เอื้อ
มากรีเทิร์น โอ้จัดพี่มากรีเทิร์น
เพื่อแห้ง
อุ้ยอุ้ย
โดนปืนกระจอกยิงเลยค่ะ
เฮ้ยโหดนะเว้ย
โหด
โอ้ยกูไม่ได้ควงยิงเลยกูมายิงแบบชักลองให้มันชัก
เมื่อกี้แม่งกระตุกเลยแม่งอัดทีไรแม่งกระตุกจริงๆถ้าคอมกูอยู่นะไอ้สัตว์เร็วกว่าพ่อมึงแน่นอน
กูเคยโหลดแฟบมาแล้ว กูเคยโหลดแฟบมาแล้วแฟบไม่ดี
หัวแตกไปหนึ่งตัวแล้วดูซิมึงจะเก่งไหมแต่
เอ๋ซี่
โอ้ยชิต
เอ๋
โอ้โห
โอ้
จอด
หัวแตกหัวแตก
โอ้จอด ฟุกเกียร์กูดิ
กำลังจะโดดลงไปไหม
กูกลัวแม่ง
ข้างขวาทาม
กลัวแม่งตุยกู ที่มีสายแหลก
กูนี่มืออาชีพยังหรอก
เฮ้ยไทม์มาโคปะเนี่ย
โอ้ย
หาไทม์
อะ
มึงรอกูแป๊บนึง
มาโคว่า
ไม่ได้มาโค
มึงเล่นไปเลยกูดูใน YouTube ก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบายแจ้
บ๊ายบายจ้า